สวัสดีค่ะ ชลาพรผิวเผือกแอนค่ะ ในวิกฤตที่ทุกคนถามหาความมั่นคงทางด้านอาหาร ถ้าเรามีการปลูกพืชผักสวนครัว มีคลังอาหารในครอบครัว ไม่ว่าวิกฤตข้างหน้าจะร้ายแรงขนาดไหน และจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เราจะพึ่งพาตนเองได้ ครอบครัวของแอนมีการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร วันนี้จะเชิญชวนทุกท่านชมรอบๆบ้านพักค่ะ ในสวนหน้าบ้านนะคะ แอนมีการปลูกพืชผัก ผสมผสานกับการหมักปุ๋ยค่ะ เรียกรูปแบบการปลูกผักนี้ว่าการปลูกผักแบบคีโฮค่ะ
การปลูกพืชผักแบบคีโฮ เป็นการผสมผสานการปลูกผักกับที่หมักปุ๋ยไว้ด้วยกัน มีท่อตรงกลางสำหรับใส่เศษอาหารจากครัวเรือน เพื่อเป็นปุ๋ยให้ผัก ประโยชน์ของการปลูกผักแบบนี้ คือช่วยลดขยะอินทรีย์ในครัวเรือน ประหยัดน้ำ ดูแลง่าย ได้ปลูกผักในคีโฮจำนวน แปด ชนิด พื้นที่รอบๆคีโฮ มีการปลูกผักหวาน ผักไชยา ตะไคร้หอม มะเขือพวง ผักชีลาว ยี่หร่า และมะเขือยาว
ส่วนทางทิศเหนือของบ้านนะคะ แอนมีการปลูกถั่วพูเพื่อจำหน่ายค่ะ
ถั่วพูมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตวันเว้นวัน เก็บได้ครั้งละ ห้าถึงสิบห้า กิโล และขายได้ในราคากิโลกรัมละ สิบห้าถึงสี่สิบ บาท ด้านในโรงรถมีการปลูกพืชผักในร่ม ผักที่ปลูกจะเป็นผักที่ชอบแสงแดดน้อยๆ ไม่ชอบโดนแดดโดยตรง เช่น ต้นหอม ชะพลู กุ้ยช่าย บัวบก ผักแว่นแก้ว ผักชีใบเลื่อย อ้อดิบ
ส่วนทางด้านทิศใต้ของบ้านนะคะ ได้นำพืชผักจากประจวบคีรีขันธ์มาขยายพันธุ์ต่อที่บ้านพักของแอนนะคะ
ประกอบด้วย ส้มซ่า เพกาเตี้ย ต้นเนียง และพืชผักต่างๆ ค่ะ
ฝั่งทิศใต้ข้างบ้านมีการปลูกชะอมเป็นรั้วบ้าน ปลูกมะพร้าวน้ำหอม และเนื่องด้วยข้างบ้านทางทิศใต้เป็นลักษณะของดินถม จึงมีแนวคิดในการปลูกผักในกระถางในกระสอบ ผักที่ปลูกจะเป็นผักที่ทนแสงแดดได้ทั้งวันค่ะ
หลังบ้านมีการเลี้ยงไก่ดำไว้เพาะขยายพันธุ์ เลี้ยงไก่ไข่ไว้บริโภคในครัวเรือน มีการปลูกพืชผักสวนครัวแบบสมรมจำนวน ยี่สิบห้า ชนิด เช่น วอเตอร์เครส มะเขือ ส้มจี๊ด มะละกอ กล้วย และนอกจากนั้นยังมีการนำพืชผักต่างถิ่นมาปลูกในพื้นที่นี้ด้วย เช่น มะตูมแขก เล็บรอก มะเดื่อ มันปู เล็บครุฑ ขมิ้นขาว ผักหวานป่า มีการสื่อสารสร้างการรับรู้ ผ่านช่องทางออนไลน์ เฟซบุ๊กแฟนเพจ ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรักกับพอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนา ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หก ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง วันที่ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สี่ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ห้า และครั้งที่หก ในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ความภาคภูมิใจของแอนนะคะ คือการที่ได้ปลูกพืชผัก เห็นพืชผักผลิดอกออกผล ปลูกเอง กินเอง แจกจ่ายเพื่อนบ้าน และที่เหลือเรานำไปขายเพื่อเป็นรายได้จุนเจือครอบครัว